Fud Fid Fo Fi สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการ Fud Fid Fo Fi นะคะ ได้เวลามาเพิ่มเติมความรู้กันแล้วค่ะ ในเรื่องของภาษาอังกฤษ ซึ่งในวันพฤหัสบดีแบบนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยไปกับ Motion Insurance ค่ะ เวลาที่เราซื้อประกันสักหนึ่งกรมธรรม์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประกันชีวิต หรือว่าจะเป็น non-life insurance ก็ตามนะคะ อย่างเช่น ประกันอัคคีภัย ประกันรถยนต์สิ่งหนึ่งที่เรามักจะเลือกดูเป็นอันดับต้นๆเลยละค่ะ ก็คือเรื่องของความคุ้มครองที่เราจะได้รับจากกรมธรรม์นั้น อย่างเช่นนะคะ กลุ่มที่เป็นการประกันชีวิตในช่วงหลังๆมานี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีความคุ้มครองอื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด เช่นนะคะ การประกันอุบัติเหตุและสูญเสียอวัยวะ accident and dismemberment accident and dismemberment คำว่า dismemberment นะคะ ในแวดวงการประกันภัยเนี่ยก็คือความคุ้มครองเมื่อเกิดการสูญเสียอวัยวะไปค่ะ จะเป็นส่วนใดของร่างกายก็ได้นะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันไปจาก loss of limbs loss of limbs ที่เราเคยนำมาเสนอกันไปแล้วนะคะ เพราะว่า loss of limbs เนี่ยก็คือการสูญเสียอวัยวะแขนและขาค่ะ แต่ dismemberment นะคะจะเป็นการสูญเสียอวัยวะที่ครอบคลุมทั้งหมดเลยค่ะ อย่างเช่นมาดูตัวอย่างเป็นประโยค Insurance policy covers accidental death and dismemberment due to motorcycle and extreme sports. Insurance policy covers accidental death and dismemberment due to motorcycle and extreme sport. ประโยคนี้หมายความว่ากรมธรรม์ประกันภัยให้ความคุ้มครองในกรณีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตและกรณีสูญเสียอวัยวะ อันเนื่องมาจากการขับขี่มอเตอร์ไซค์และเล่นกีฬาผาดโผน ดังนั้นเวลาที่เราเลือกซื้อกรมธรรม์อาจจะต้องสังเกตดูนะคะว่ามีระบุไว้หรือเปล่า หรือว่าจะต้องซื้อความคุ้มครองกรณีนี้เพิ่มต่างหากอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเพื่อที่จะประโยชน์มากที่สุดจะได้ต่อตัวเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณ Motion Insurance มาก ๆ ที่สนับสนุนรายการอยู่ และพบกันใหม่กับรายการ Fud Fid Fo Fi ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.